อยากมีรายได้ กินขนมไหม ถ้าอยากมีรายได้นะ ไว้กินขนม ครั้งแรก พี่ให้เวลา 5 นาที การบ้านข้อแรก หลังจากคุยกันแล้วนะ พี่ให้เวลา 5 นาที คุณจะเป็นการเริ่มต้นเลยได้เลย จากนั้นให้เวลา 3 วัน แต่บางคนวันเดียวก็ได้นะ แต่อันนี้ให้เวลา 3 วัน คุณจะมีเงินกินขนมทันที เชื่อไหม ถ้าเชื่อกดติดตามนะ อันนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการว่าให้คุณกดติดตามหรือทำตามที่เขาบอกกด 1 2 3 4 5 นะไม่ต้อง แต่คือกดติดตามเนี่ยเพื่อเราจะได้ติดต่อกันได้ไง แล้วคุณจะ inbox ได้อะไรได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณกดติดตาม กดเป็นเพื่อนไว้ จากนั้นนะ แป๊บเดียวคุณมี ไม่ต้องใช้คำพูดที่ให้เข้าใจยากๆ เอาง่ายๆ ง่ายกว่าจับมือทำ ไม่ต้องมาเจอกันด้วย โอเคไหม